ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้งนะคะ วันนี้ชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้เข้าพื้นที่ของตำบลทับผึ้งนะคะ มาสัมภาษณ์กับท่านนายกนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ภัยแล้งนะคะ จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับภัยแล้งนะคะ ท่านนายกว่ามีมาตรการยังไงที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของท่านนายกอะค่ะ
ครับในส่วนของ ตำบลตะพึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็ร้อนมาก อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 10 13 14 องศานะครับ ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนตำบลตะพึ่งนะครับ เบื้องต้นเนี่ย เราก็มีการให้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับ เกี่ยวเรื่องของความร้อนเรื่องสภาพภูมิอากาศนะครับให้ป้องกันอันตรายเกี่ยวเรื่องของฟืนไฟ การจุดฟงจุดไฟต่างๆ ตลอดถึง เรื่องของน้ำนะครับ โดยเฉพาะน้ำการเกษตรนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ทราบว่า น้ำการเกษตรเนี่ย ในแม่น้ำยมน้ำมันไม่มีแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก 15-16%ที่หาดสะพานจันทร์นะครับ น้ำในแม่น้ำไม่มี แล้วก็ เรื่องของการทำไร่ทำนาก็ต้องใช้เรื่องบ่อส่วนตัว แต่ถ้าใครไม่มีบ่อส่วนตัวก็ต้องให้หยุดก่อนนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลตะพึ่งเนี่ยเรามีการขุด เจาะบ่อให้นะครับเจาะบ่อพลังงานแสงอาทิตย์ให้แต่ละหมู่บ้าน และส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่ได้รับงบประมาณจากส่วนอื่นๆ ส่วนงานราชการต่างๆ แล้วก็ เรื่องของเครือข่ายนะครับ หลายๆ สิ่งหลายอย่างและเรื่องของกองทุนหมู่บ้านบ้างเรื่องของ พลังงาน เครื่องสูบน้ำพลังงานไฟฟ้าบ้างนะครับ ที่เราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระในส่วนนี้ได้บ้างนะครับ และส่วนเรื่อง น้ำอุปโภคบริโภคนะครับ เรื่องน้ำประปาก็ปกติ เพราะว่าทาง องค์การบริหารส่วนตำบลตะพึ่งเนี่ยเรากำกับดูแลอยู่นะครับ โดยเฉพาะประปาเนี่ยคนเราต้องมีน้ำกินน้ำใช้นะครับ เราเจาะบ่อ ทำระบบประปาให้ครบทุกหมู่บ้าน บางหมู่บ้านก็ 2 ตัว 3 ตัวและมีการเจาะบ่อแล้วก็เจาะบ่อเพิ่มเติมให้นะครับ ระบบประปา แล้วก็เดินทรงเดินสายต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ มีน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ส่วนเรื่องของการเกษตรก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับว่า ส่วนหนึ่งแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ทำนาเป็นช่วงๆไปนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำอะไรกันนะครับ จะมีเรื่องบางครอบครัวที่มีบ่อส่วนตัวก็ทำนะครับ ส่วนอื่นก็ยังไม่ทำก็น่าจะรอฤดูฝนที่จะมาถึงนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่มาถึงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็บางส่วนก็เริ่มทำนากันบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะเริ่มไถที่กันอะไรกัน เพื่อที่จะรอฝนที่จะมาข้างหน้านะครับ อันนี้ก็ แนวทางขององค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้ง แล้วก็ในส่วนของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ เรื่องของงบประมาณเรื่องของคน เรื่องการบริหารจัดการเราอบตทับผึ้งเนี่ยเรามีรถน้ำรถบริการฉุกเฉิน